วันนี้ไซจะมาบอกเคล็ดลับการเลือกสารสกัดทำยังไงที่เราจะเลือกสารสกัดมาใช้ในครีมเนี่ยให้มีผิวหน้าผลลัพธ์คือขาวเด้งใส ถ้าวันนี้ใครอยากรู้นะ ต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ดูส่วนประกอบที่ครีมนะคะ จะต้องมี สามทหารเสือนี้หรือว่ามี สาม สารสกัดนี้นะคะ อันที่ หนึ่ง คือตัวอัลฟาอันที่ สอง คือวิตซีอันที่ สาม คือไฮยาค่ะ รู้ไหมคะว่าแต่ละตัวเนี่ยทำงานแตกต่างกันมากเลยนะคะ ตัวแรกก่อนเลยนะคะไซจะพูดถึงตัววิตามินซีนะคะ ตัววิตามินซีค่ะหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยวิตามินซีช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส แต่รู้หรือไม่คะว่าวิตามินซีนี่นะคือสุดยอดของสุดยอด Active Ingredient นะคะที่คุณควรต้องมีติดบ้านเลยนะคะไซบอกเลยว่าวันนี้ถ้าหน้ากระจกที่ไม่มีวิตามินซีอันนี้ถือว่าพลาดอย่างแรงเลยนะคะ วิตามินซีค่ะไม่เพียงช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการ antioxidant ได้เป็นอย่างดีด้วย และความที่มันเป็น antioxidant แหละเวลาที่เราไปใช้ร่วมกับกันแดดนะเขาเรียกว่ามันจะเป็น double protection คือกันแดดได้ถึง สอง ชั้นเลยทีเดียว และเท่านั้นไม่พอนะ วิตามินซีนะคะ ยังช่วยในเรื่องของ anti aging ทำให้เราไม่แก่ก่อนวัยอันควรอีกด้วยนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีลาสตินด้วยนะจึงส่งผลให้เรามีผิวหน้าที่ขาวแล้วก็ใสนะคะ อันดับที่ สอง ค่ะ สารสกัดที่เรียกว่าอัลฟาบูตินนะคะ ถ้าเราจะใช้กลุ่มตระกูลของอาบูตินแล้วไซแนะนำนะ เราใช้ตัว top สุดไปเลยคืออัลฟาบูตินค่ะ อันนี้ค่ะเป็นการที่พัฒนามาจากไฮโดรควิโนนนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่รักษาฝ้าเนี่ยเขาจะเอาไฮโดรควิโนนมาใช้ในการรักษาฝ้า แต่ต่อมาค่ะไฮโดรควิโนนเนี่ยมันมีฤทธิ์นะคะที่ทำให้แบบผิวหน้าเราไม่แข็งแรงทำให้ผิวหน้าเราอ่ะใน long term แล้วไม่โอเค นักวิทยาศาสตร์เขาเลยคิดค้นพัฒนาอาบูตินขึ้นมา จากนั้นค่ะเขาก็ทำให้มันเด็ดกว่าอาบูตินคืออัลฟาบูตินนะคะ ถ้าจะเลือกก็ต้องเลือกอัลฟาบูตินนะคะ และไซกำลังจะบอกว่าต้องเลือกให้ดีๆด้วยนะคะ อย่าไปเลือกซอสที่มาจากจีนนะจ๊ะ อาจจะได้ประสิทธิภาพไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ และอัลฟาบูตินนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดการทำงานของเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวหน้าเรานะคะ ขาวขึ้นฝ้าจางลงรอยสิวจางลงด้วย และตัวสุดท้ายค่ะ ผิวหน้าขาวใสแล้ว พี่ลองคิดตามซะง่ายๆนะ ผิวเราขาวแล้วใสแล้ว แต่ผิวเราเหี่ยวโอเคไหมก็ไม่โอเคเนาะดูหน้าไม่เด้ง ฉะนั้นวิธีการเติมให้ผิวหน้าเด้งนะคะไซบอกง่ายๆเลยใส่ไฮยาเข้าไปค่ะ แล้วเวลาที่เราเลือกไฮยานะ เราก็ต้องเลือกไฮยาตัวที่แบบว่าสามารถซึมลึกลงไปเข้าถึงชั้นหนังแท้ได้ด้วย อันนั้นแหละคือการตอบโจทย์อย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นขอทวนอีกรอบนึงนะคะ Active Ingredient นะคะ หรือว่าสารสกัดที่จะทำให้เราผิวหน้าขาวใสเด้งนะคะ ประกอบไปด้วยวิตามินซีอัลฟาบูตินไฮยาค่ะ สาม สิ่งนี้ควรต้องมีติดบ้านนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถพิมพ์สนใจเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ